สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมนะฮะรถฝากขายสักหนึ่งคันคันนี้นะครับต้องบอกว่า เป็นรถที่เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับ นะบอดี้ได้เดิมบางนะฮะแต่ก็จะมีริ้วรอยขูดขีดเบียดเยอะนิดหนึ่งนะฮะคันนี้สำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ราคาไม่ถึงแสนด้วยนะครับนะฮะท่านใดสนใจคันนี้ก็เดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรพี่ให้นะครับคันนี้นะครับจดทะเบียนปี 2547 นะครับได้ปี 47 ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นตัว common rail นะฮะตัวนี้ยังเป็นเครื่อง direct นะฮะรหัสเครื่อง 4JA1 ก็คือเครื่องยนต์ 2,500 cc ดีเซลนะครับคันนี้ได้พวงมาลัย power นะครับเป็นตัว SX นะครับผมนะฮะ ทีนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาชมสภาพกันเลยนะครับพร้อมกับการทดลองขับด้วยคันนี้ท่านใดเร็วก็ได้ไปนะครับรถสีสันอาจจะมีริ้วรอยเยอะนิดนึงนะฮะแต่ด้วยสภาพรถนะครับ คันนี้น่าใช้นะฮะบอกเลยว่าน่าใช้ราคาไม่แพงนะฮะแล้วก็ นะฮะจริงๆราคานี้ซื้อได้ประมาณพวก TFR Dragon เท่านั้นเองนะครับผมนะฮะมาดูนะฮะสีสันนะฮะ ยังบางอยู่นะครับผม สีสันค่อนข้างบางนะฮะล้อยางนะฮะถ้าเป็น SX เดิมเขาจะเป็นล้อกระทะนะฮะแต่นี่ก็ขาใส่เป็นล้อแม็กมาแล้วยางจะปี 2016 ยางปีเก่านิดหนึ่งนะฮะเป็นยางไซส์ใหญ่นะฮะ ก็ใส่แม็กแล้วก็สวยนะฮะขาดเพียงแค่ตัวดุมครอบนะฮะตัวพลาสติกครอบดุมล้อนะครับผมนะฮะ ริ้วรอยมีขูดขีดนะฮะรอยเบียดเยอะนิดนึงนะครับแต่ได้บางนะครับนะได้บางแล้วก็มีเบียดหูกระจกด้วย บิ่นไปนิดนึงนะฮะแต่กระจกไม่แตกนะครับผมนะฮะ อ่ะทีนี้ชมภายในนะครับภายในนี่ก็คือสวยนะครับไม่น่าเชื่อว่าภายนอกเป็นแบบนั้นภายในจะสวยแบบนี้นะครับเป็นกระจกมือหมุนนะฮะเพราะเป็นรุ่น SX นะครับผมนะฮะพวงมาลัยสวยนะครับคอนโซลสวยไม่มีเจาะไม่มียึดน็อตนะครับ นะฮะ เบาะยังสภาพดีนะไม่มีฉีกขาดเบาะยังสภาพดีเป็นเบาะผ้าเบาะลายเดิมของเขานะครับเบาะแคปดีแม่แรงมีนะครับหลังคาสะอาดสะอ้านอยู่นะครับผมนะฮะ นะคันนี้ก็ รับรองว่าถ้าหาอยู่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ นะฮะทีนี้ดูเรื่องความเดิมนะครับ ความเดิมนะฮะ ดูซับในนะครับดูเม็ดอาร์คในนะฮะนี่เห็นไหม ชัดเจนนะครับผมนะฮะไม่เคยสาดสีเข้ามานะครับยังเดิมรายละเอียดยังเดิมนะครับไม่มีชนด้านข้างไม่มีคว่ำนะฮะไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะฮะแต่ด้วย ความไม่ระมัดระวังเท่านั้นเองนะครับนะฮะมาดูในส่วนเล่มเอกสารนะครับคันนี้นะครับไม่เคยย้ายไปไหนนะฮะอยู่ที่ขอนแก่นนะครับนะฮะอยู่ที่ขอนแก่นเลยนะครับนะฮะคันนี้จดทะเบียนปี 2547 นะครับผมนะฮะปี 2547 เครื่องยนต์ 2499 นะครับก็คือ 2,500 ซีซีนะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับนะฮะ ก็ ในเรื่องของชื่อนะฮะเราอาจจะไม่ได้แจ้งเดิมนะฮะต้องบอกว่าคันนี้ เจ้าของรถซื้อสดมาด้วยเรื่องอะไรนะฮะก็เขานะฮะเจ้าของเดิมเขาเป็น บริษัทร้านขายพวกอุปกรณ์ที่เป็นกีฬานะครับอยู่ขอนแก่นนะครับว่างั้นนะฮะประมาณนั้น นะฮะ แล้วจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อรับโอนมาเป็นบุคคลนะครับผมนะฮะ บุคคลก็อยู่ที่ท่าพระนี่เองอยู่ที่แถวเต็นท์นี่เองนะครับผมนะฮะอาจจะไม่ดูชื่อต้องขออภัยด้วยนะครับส่วน หน้า 16 ภาษีปัจจุบันก็คือ 900 บาทเท่านั้นเองนะครับ หน้า 18 โอนกรรมสิทธิ์เปลี่ยนสลับหมายเลขทะเบียนเฉยๆนะครับผมนะฮะคันนี้เป็นเล่มเดิมนะครับเล่มเดิมนะฮะก็ไม่ต้องห่วงเรื่องชำรุดสูญหายไม่มีแน่นอนนะครับเพราะนี่คือเล่มเดิม ส่วนแคปนะฮะก็จะมีเบียดหน่อยนึงนะฮะแต่บางก็พอดูได้อาจจะมีริ้วรอยขูดขีดนะครับ นะก็ด้วยเรื่องของการใช้งานน่าจะประมาณพนักงานใช้นะครับผมนะฮะก็จะมีริ้วรอยเบียดเยอะนิดนึงแต่ก็ไม่มีหนักนะครับต้องบอกว่าไม่มีหนักแล้วก็ชัดซีเนี่ยก็คือคันนี้สวยเพราะรถคันนี้อยู่ในตัวเมืองขอนแก่นนี่เองนะครับ นี่เห็นไหมฮะ แชสซีสวยนะครับไม่มีการพ่นยังไม่มีการพ่นเคลือบกันสนิมใดๆนะฮะอาร์คชายล่างเดิมนะฮะเห็นไหมฮะ เดิมไม่ดาร์กยังเดิมแชสซีสวย ไม่มีผุไม่มีดามนะครับผมนะฮะ นี่ครับส่วนยางนะฮะต้องบอกว่ายางไม่ดีทั้ง4เส้นริ้วรอยมีขูดขีดนะครับกันชนท้ายมีฝาท้ายเป็นสีเดิมแต่ก็จะมีงอกอยู่บ้างเห็นไหมฮะสังเกตจะงอกแต่ฝาท้ายนี่ก็คือสีเดิมนะครับนะเพราะว่า โลโก้ของศูนย์นะครับนะฮะสติกเกอร์ศูนย์ยังอยู่นะครับเป็นโคโยฮะอิซูซุนะครับผมนะฮะก็คืออยู่ที่ขอนแก่นนี่เอง นะฮะฝาท้ายเปิดกลางแล้วนะครับอาร์คซ้ายเดิมนะครับชายล่างสวยนะครับไม่มีผุนะครับ อาร์คขวาก็ยังเดิมนะครับไม่อาร์คขออภัยด้วยนะครับหมุดนะฮะ <laughs> นะแล้วก็นะฮะด้านล่างยังไหลอยู่ครบแต่ช่วงล่างแกไม่ได้ล้างดีนะครับสำหรับคันนี้นะครับเพราะว่าแกขายตามสภาพนะพี่เอจะขายแต่รถตามสภาพจะไม่ค่อยมีรถสวยสะอาด รถที่เป็น รถที่เป็นการรับประกันหรือว่าการจัดส่งนะฮะจะไม่มีประมาณนั้นถ้าเป็นรถของผมส่วนมากจะเป็นรถที่เก็บสวยนะครับของแกจะเป็นรถที่ขายตามสภาพแต่ราคามันจะถูกหน่อยนะครับ ส่วน นี่ฮะก็จะมีลักยิ้มนิดนึงชายท้ายนี้น่าจะไปเกาะอะไรนะฮะก็ดันเข้าได้หน่อยนะครับน่าจะไปถอยเกาะอะไรสักอย่างนะฮะแต่นี่คือบางนะฮะมีรอยเบียด สองฝั่งเลยนะครับรถคันนี้รอยเบียดค่อนข้างเยอะนิดนึง นะแชสซีสวย2ฝั่งเช่นกันนะครับผมนะฮะ นี่ครับแชสซีเดิมๆไม่มีการพ่นนะครับ นะฮะยังเดิมๆอยู่ นะใช้งานไม่โดนน้ำเค็มอย่างแน่นอนนะครับ คอนโซลสวยแผงประตูสวยนะครับเครื่องเล่นยังเป็นเดิมวิทยุนะครับเดิมของเขาเลยแล้วก็ ซับในเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะ เดิมเดิมนะครับผมเดิม นะฮะ ก็น่าใช้นะครับ นะแบบนี้น่าเก็บน่าเอาไปทำสีสวยๆนะครับนะฮะ คุ้มๆราคาไม่กี่บาทนะครับผมนะฮะ ปีนี้ซื้อรถได้ถูกมากใครซื้อรถปีนี้นะครับ ภาษี68มีสะเก็ดหินนิดนึงนะครับผมนะฮะ นี่ครับมีริ้วรอยเบียด เยอะนะฮะต้องบอกว่าเยอะนะครับแต่ถ้าคันนี้ใครมีอู่มีญาติเป็นอู่นะครับทำสักหมื่นไม่เกิน 15,000นะครับ สวยใช้ยาวๆเลยทีนี้นะครับ นะ ใช้ยาวๆเลยขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาดูนะฮะน็อตฝากระโปรงมีขยับอยู่นะครับน่าจะเคยแกะทำสีหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับผมนะ แต่แก้มคือน็อตไม่แกะนะครับ แก้มปั๊มรอยปั๊มเดิมไม่แกะเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับคานหน้าสีเดิม นะสีเดิมเห็นไหมฮะจะเห็นเนื้อเหล็กบางๆเห็นง่ายนะครับเพราะว่า มันจะโดนตัวพลาสติกตัวกันรอยตรงนี้นะฮะ การเสียดสีกันรอยในตรงนี้นะครับมันก็เลยกินนิดนึงหม้อน้ำได้เดิมเป็นอีซูซุแท้นะครับผมนะฮะเครื่องยนต์นะก็สวยอยู่นะครับอาจจะมีริ้วรอยตรงนี้นิดนึงก็คือน่าจะเป็นท่อนะฮะ ท่อน่าจะวางด้านในวางผิดตำแหน่งนะครับมันก็เลยมีการเสียดสีทีนี้เขาเลยเอาออกไปไว้ ด้านข้างนะครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็เป็นท่อดักไอนะครับ ของฝาครอบวาล์วนะครับ อันนี้น่าจะมีการเปลี่ยน วาล์วน้ำหรือเปลี่ยนคอตัวนี้นะครับเปลี่ยนคอตัวนี้มาก็เลยมีการทากาวแต่เครื่องยนต์ไม่เคยแกะนะครับไม่เคยแกะก็คือยังไม่มีการเปลี่ยนแหวนลูกสูบนะไม่มีการ โอเวอร์ฮอนเครื่องนอกเครื่องอะไรไม่มีนะฮะตรงนั้นไม่ จะไม่มีนะฮะมีแค่เพียงแค่พวกคอท่อน้ำที่มีการรั่วหรือฟรีปั๊มพวกนี้เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับรถอายุประมาณนี้นะฮะ ซุ้มซอกได้เดิมทั้งหมดนะครับ นะฮะรถเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีแกะไม่มีถอดไม่ รถไม่มีการชนหนักนะครับคานหน้าได้เดิม หมุดเดิมนะฮะสติกเกอร์กันรอยของเพจยังอยู่นะจริงๆก็ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอนะครับก็หลุดล่อนไปหมดนะครับซุ้มซอกได้เดิมนะครับน็อต ไม่แกะไม่ถอดนะครับ ฝากระโปรงเป็นฝาเดิมโรงงานกันความร้อนเดิมๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนใหม่อันนี้มาติดมากับรถแล้วเป็นกันความร้อนแท้นะครับ ซีลเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีแตะสติกเกอร์อยู่ครบนะครับผมนะฮะ นะ ก็ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับนะฮะเดี๋ยวพาลองขับด้วย ไม่รู้วางกุญแจไว้ไหนนะฮะขออภัยด้วย นะไม่ขอตัดนะฮะขอเป็น แบบคลิปเต็มคลิปยาวเลยแล้วกันนะครับอ๋อเห็นแล้วนะครับผม นี่ครับ กุญแจนะฮะมีดอกเดียวนะครับผมนะฮะคันนี้มีดอกเดียว เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับผมนะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผมนะฮะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2005 ระบบแอร์ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทดูเครื่องก่อนแล้วกัน นี่ครับสตาร์ทติดง่ายเลขไมล์คันนี้ก็จะอยู่ที่ 219,000 เท่านั้นเองนะฮะรถ 20 ปีนะครับ ปี 47 67 นะฮะประมาณ 20 ปีพอดีนะครับนะฮะดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับผมนะฮะ กำลังเครื่องยนต์ ไม่มีไอนะฮะเครื่องยนต์ดีมาก นะฮะได้เป็นเครื่องยนต์ไดเรกตัวสุดท้ายเลยสำหรับคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ดังเพราะนะครับดูปั๊มกำลังปั๊มนะครับผม กำลังปั๊มดีนะครับปั๊มไม่มีปัญหา ระบบเครื่องยังฟิตดีอยู่นะครับเทอร์โบก็ยังเป็นเทอร์โบเดิมนะครับเป็น IHI นะครับ นะฮะส่วนระบบระบายความร้อนนะครับ ดูหม้อน้ำนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ ไม่มีฟองอากาศน้ำไม่ดันนะครับผมนะฮะ เครื่องยนต์ดีแน่นอนนะครับ ฟรีปั๊มพัดลมนะฮะลมแรงดีอยู่นะครับ นะ แอร์เย็นนะฮะคันนี้แอร์เย็นเดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงก่อนนะครับได้พวงมาลัย power นะครับ power โรงงานนะฮะเห็นไหม power โรงงานเลย โอเคนะครับผม ขออนุญาตปิดร้านแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพาลองขับนะฮะ ขออนุญาตหากุญแจก่อน กุญแจอยู่ไหนวะ โอเคนะครับไม่อยากตัดคลิปเดี๋ยวเรา ไปกันยาวๆนะครับผมนะส่วนท่านใดที่หารถ หลักหมื่นนะฮะไททันเราก็มีนะฮะเดี๋ยวให้พี่ชายแกเอามาก่อนพอดีแกขับพาพ่อไปหาหมอนะครับ นะฮะ เล่มพร้อมโอนนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผม พาลองขับเปิดแอร์ก่อนนะฮะ แอร์เย็นใช้งานได้นะครับผมเครื่องเล่น อันนี้ไม่มั่นใจนะฮะแต่ก็ยังติดอยู่นะ ถ้าเปิดตอนนี้กลัวโดนสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ลิขสิทธิ์ของเพลงพูดผิดนะฮะโอเคพวงมาลัย power นะครับ นะฮะ เบามากนะฮะ พวงมาลัย power ดีนะครับผม test การลองขับขี่อัตราเร่งนะฮะอัตราเร่งเขาจะไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ Direct นะครับ นะถ้าเป็นเดิมๆแบบนี้นะครับจะไม่เหมือน common rail หรือว่ามีการทำปั๊มแต่งมาแล้วนะครับ นะมันจะไปเรื่อยๆแต่ได้ความประหยัดนะครับแล้วก็ความอึดของทนของเกียร์ของเครื่องนะฮะสำหรับ Isuzu นะครับ โอเคนะครับข้ามทาง นี่เกียร์2นะครับ เกียร์3นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองขับขี่แบบธรรมดากันก่อนนะครับ แอร์เย็นนะครับเย็นดีปกติ วัดรอบใช้งานได้ความเร็วใช้งานได้อุณหภูมิความร้อนนะฮะรอสักพักนะฮะน่าจะยังน้ำยังไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวขึ้นมันจะขึ้นช้านิดนึงสำหรับอีซูซุนะครับน้ำมันใช้งานได้ นี่ครับเดี๋ยวเรายูเทิร์นตรงนี้รอรถแป๊บหนึ่งนะฮะผมพาขับดูสักหน่อยนะครับผม นะฮะอันนี้เหมาะนะฮะเหมาะกับการใช้งานที่ ไม่ต้องดูแลจุกจิกมากนะฮะอีซูซุจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็ เหมาะแก่คนที่มีอายุนิดนึงนะครับไม่ต้องการความเร็วมากมายนะครับแต่ถ้า ทำเร็วถือทำได้นะครับนะฮะทำได้ก็ ใส่พวก เทอร์โบรุ่งใหม่ทำอินเตอร์นะครับแล้วก็ทำปั๊มนะฮะก็วิ่งดีกว่าเดิมเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคขอกลับรถก่อนนะครับไม่ได้ตีโค้งช้าไปนิดนึง โอเคนะครับกดที่เกียร์1นะ นี่เกียร์2นะครับผมนะขึ้นเนินนิดนึง เขาจะไปเอื่อยๆแบบนี้นะครับ Isuzu Direct มันไม่มีอินเตอร์นะครับปั๊มก็ไม่มี wastegate นะครับพวกนี้จะเป็น ปั๊มธรรมดาธรรมดาเหมือน TFR เลยนะครับผม นะฮะ ว่าจะกดคันเร่งก็มีรถบรรทุกนะครับมอไซค์อยู่ฝั่งขวาด้วย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเขาเรื่อยๆ แล้วไม่มีควันด้วยนะครับ ควันไม่ไหลนะครับ ถ้าจะเอาดีกว่านี้นิดนึงนะฮะ จูนปั๊มเพิ่มน้ำมันอีกนิดนึงนะฮะรถก็จะมีอัตราวิ่งดีกว่านี้นะฮะแต่ก็จะมีควันดำออกหน่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจคันนี้นะครับ สามารถติดต่อพี่เอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ด้านล่าง ราคาก็อยู่ที่ 99,000 บาทนะครับนะฮะต้องมารับเองนะฮะสำหรับคันนี้นะแกจะไม่ได้จัดส่งนะครับ มารับเองมาลองขับเองนะครับ ใครเร็วก็ติดต่อเอาเลยนะฮะนะผมจะไม่ได้รับนัดให้นะครับนะฮะ ก็คันนี้น่าจะอยู่ไม่นานนะครับนะฮะในราคา 99,000 บาทนะครับ ราคาเท่าๆกับ TFR Dragon เลยนะครับผมนะแต่ได้โฉมใหม่แล้วนะครับ ได้เป็น D-Max แล้วนะจริงๆ D-Max โฉมนี้มันก็มีตั้งแต่ปี45 46 47 นะครับ 48 ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ 48 ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าที่เป็น common rail นะครับ แต่เครื่องยนต์เป็น 2005 ตัวนี้เลยก็มีตัวนั้นก็หายากนะครับ ต้องบอกว่าหายาก อ่ะโอเคนะครับ 99,000 สนใจติดต่อพี่เอได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ